สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube อยู่กับผมนะหนุ่มเอ็ม วันนี้มาดูแม่เขาเก็บของขาย เศรษฐกิจพอเพียง แม่กับน้องชายเก็บของขายเก็บขวดขาย <laughs> อัดอย่าแสดงอัด ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะ ที่กดติดตามให้ผมช่องผมอะกดติดตามเข้ามาแวะเวียนเข้ามารับชมห้องเพลง ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะถ่ายทั้งกล้องหน้าให้ดู ตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อม ตอนนี้ยังเขินๆอยู่ ใครมีขวดมีอะไรสมทบก็ส่งมานะ
ก็บ้าลง
ผมผมจะได้เอาไปขาย ผมจะได้เอาไปขาย วันนี้รู้สึกว่าอากาศหนาวๆนะ อากาศเย็นเลยแหละ ตอนเนี้ยผมนั่งอยู่เนี่ยเย็นมาก ลมพัดตลอด ที่ไหนหนาวกันบ้าง นู่นน้องชายกำลังเก็บขวดอยู่นู่นข้างใน ก็ไม่มีอะไรมาก แม่กำลังตัดหลัง หลังได้ได้โลกี่บาทแม่รู้ป่ะ
ไม่รู้
เหรอ
สามบาทหรือสี่บาทเนี่ย
อืม
ลัง
ลัง
หลังห้าบาทอ่ะ
ถึงเหรอ
นี่เอ็งบอกอ่ะ
จะถึงเหรอ
ซื้อมาไปสามบาทนะนะ
เหรอ เออ
ทางลีโอนะ
ได้ก็ดีดิ นะ ใครมีลังกระดงก็ได้ก็ส่งเคอรี่มานะ แล้วเดี๋ยวผมไปขายต่อ <laughs> เอาพูดเล่นกันสนุกขำๆกันไป ไม่เรียนอะไรมาก ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร ถ่ายนี่แหละ ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูนะ นี่ข้างในอีกแค่มีข้างในอีกเหรอ
นู่นของทุ่ง
โอ้ อยู่ข้างในโรงนะอีกเต็มเลย ขวด มีขวดเบียร์ป่ะ
ว่าเบียร์ไส้หลัง
อ๋อ
ลังละสิบกว่าบาทใช่ป่าวะ
อุ้ย พูดชื่อ อ๋อ ไม่เป็นไรมั้ง ขวด พูดแต่ขวดก็พอ อย่าเอ่ยชื่อ
ขวดลังเท่าไหร่วะ
โคตรหลังโคตรเดียวหลังให้เลย
อืม โอ้ย หนาวนะตอนนี้นะพี่น้องนะ ลมพัดเย็นเย็น กำลังรื้อเดี๋ยวรอรถมา รอรถมาแล้วก็ไป ร้านของเก่า รับซื้อของเก่า วันนี้สงสัยแม่จะได้หลายร้อยอยู่ สามร้อยถึงเปล่า
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนะประมาณสามร้อยเต็มรถกระบะนะ
กระบะ
เออ
กระบะ
เต็ม ได้เต็มกระบะรถ ประมาณ สามสี่ เดือนนะแม่เขาเก็บทยอยทยอยไว้ เก็บมาจากสี่เมืองไปล้างเคียงกลับมาเงี้ยเขาก็เก็บขวดมาด้วย ที่เขาทิ้งตาม ที่สี่เมืองนั่นแหละใส่ถังขยะไว้ ตั้งตั้งไว้ ตั้งไว้ข้างนอก เก็บวันละเล็กละน้อยได้ค่าขนม ได้ค่ากับข้าว ขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามาดูคลิปผม เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์ อ่าผมก็ไม่มีอะไรมากผมขอจบคลิปก่อนแล้วกันหนาวตอนเนี้ย ไปหาไปหาแดดก่อน ขอไปอาบแดดก่อน ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามาดู ผมขอจบคลิปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ